ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Kru Jack อนุวัฒน์ธรรมไทยนะครับ ครูโรงเรียนโนนสูงศรีธานีสพม31นะครับ ครับวันนี้ก็จะมาพาต่อวงจรนะครับ เป็นโมดูล DHT11 นะครับเพื่อวัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ แล้วก็แสดงออกทางจอ LCD ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็ได้ นะครับ ไม่ใช่สัปดาห์ที่ครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเราต่อเป็นจอ LCD เอาไว้นะครับแล้วก็ สั่งให้แสดงค่าออกเป็น Arduino Test นะครับแล้วก็ โนนสูงศรีธานีแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับก็คือเป็นโมดูลนะครับที่ชื่อ DHT11 นะครับ เป็นตัวสีฟ้าเล็กๆนะครับประมาณ นิ้วมือนะครับไม่ใหญ่มากนะครับ มีขาอยู่ทั้งหมด3ขานะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อลงที่บอร์ดกันนะครับ เราก็ใช้สายนะครับสาย3เส้นนะครับต่อเข้าไปนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับด้านซ้ายสุด จะมีขั้วลบนะครับมีขั้วลบ ด้านขวาสุดก็จะมีตัว S นะครับ ก็คือขั้วลบเนี่ยเรา ที่ต่อสีน้ำเงินนะครับเราจะไปต่อลงที่ขั้ว GND นะครับ แล้วก็ ขั้วสีเขียวนะครับจะต่อที่ไฟ5โวลต์นะครับแล้วก็ ตัวสีเหลืองนะครับเดี๋ยวจะไปต่อที่ช่องดิจิตอลนะครับน่าจะประมาณช่องที่2แล้วกันนะครับ โอเค เสียบเลยนะครับสีน้ำเงินไปที่ GND นะครับ สีเขียวนะครับไปที่5โวลต์ นะครับแล้วก็ สีเหลืองไปที่ ช่องที่2นะครับในดิจิตอลแล้วกันนะครับ ก็จะต่อออกเป็นแบบนี้นะครับ ด้านเป็นแบบนี้นะครับ โอเค นะครับตัวโมดูลเซนเซอร์ตัวนี้นะครับก็วัดได้ทั้งความชื้นแล้วก็อุณหภูมินะครับมีความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ประมาณ 5% นะครับ เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป เขียนโค้ดกันเลยแล้วกันนะครับเขียนโค้ดแล้วก็อัปโหลดขึ้นบอร์ด Arduino กัน ก็เปิดโปรแกรม Arduino ขึ้นมานะครับเปิดโปรแกรม Arduino ขึ้นมา ครับ ก็เดี๋ยวเราเซฟก่อนนะครับกดไฟล์เลือกเซฟนะครับตั้งชื่อให้มันก่อนนะครับผมก็จะตั้งชื่อเป็น DHT 11นะครับ underscore LCD ครับแบบนี้ ตัว DHT11 นะครับก็ต้องมีการลง Libary นะครับ ตัวจอ LCD เหมือนกันนะครับ ก็ต้องลง Libary นะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ตัว Libary นะครับ โค้ดนะครับ โค้ดเหมือนกันเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวมาดูโค้ดกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากแรกนะครับก็เป็นการ include นะครับ เป็นการ include library เข้ามานะครับ library ที่ชื่อ Liquid Crystal I2C นะครับ ก็เหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็บอกว่า Liquid Crystal I2C นะครับ LCD เนี่ย ต่อสัญญาณที่ 0x27 ตัวนี้นะครับ แล้วต่อมาครับก็ include นะครับ include library ที่ชื่อว่าDHT.h นะครับเดี๋ยวผมลอง include เข้ามาใหม่ให้ดูนะก็กด get include library นะครับ แล้วก็ dht ก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ ผมเอามาไว้ใกล้กันกัน โอเคนะครับ แล้วก็บอกว่า dht นะครับ ก็คือ dht ตัวนี้นะครับ แล้วก็ void setup นะครับ ต่อมาใน void setup ก็จะมี LCD นะครับ LCD begin นะครับ ก็คือสั่งให้จอ LCD เริ่มต้นทำงานนะครับ แล้วก็บอกว่า LCD backlight ครับ ก็เป็นการสั่งให้ จอ นะครับ จอ LCD มีไฟ backlight แสดงขึ้นมานะครับ หรือเปิดไฟ backlight นั่นเองครับ แล้วก็มีโค้ดตรงนี้นะครับ บอกว่า dht นะครับ จุดนะครับ dot setup 2 ก็คือ บอกว่า กำหนดนะครับเซนเซอร์ DHT ต่อเข้ากับขา 2 นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ต่อที่ขาอื่นอาจจะเป็นขาต่อที่ 5 นะครับ ก็เปลี่ยนจากเลข 2 เป็นเลข 5 นะครับ โอเคนะครับ ต่อมาใน void loop นะครับ void loop ก็จะเป็นการ เรียกตัวนี้นะครับ delay แล้วก็ สั่ง dht นะครับ เรียกค่าตัวนี้มาใช้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ ประกาศนะครับ ประกาศตัวแปรเป็นชนิด float นะครับ float ก็คือเป็นจำนวน ที่มีทศนิยมนะครับ เป็นเลขทศนิยมนะครับ ถ้าเป็น int หรือ integer นะครับ ก็จะเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ เป็น string ก็เป็นอักขระ นะครับ อ้าว ก็บอก float h นะครับ h เท่ากับ dht get humidity นะครับ ก็คือสั่งให้ รับค่าความชื้นนะครับ เก็บไว้ที่ตัวแปรที่ชื่อ h นะครับ แล้วก็บอกว่า float t นะครับ dht get temperature นะครับ ก็คือเป็นการรับค่าอุณหภูมินะครับ แล้วก็เก็บไว้ที่ ตัวแปรที่ชื่อ t ครับ ต่อมานะครับ เราก็ มาแสดงนะครับ แสดง ค่ามาสั่งให้เขียนค่าลงจอนะครับ ก็เริ่มที่ LCD set cursor นะครับ ที่ตำแหน่ง 0 บรรทัดที่ 0 ครับ ก็คือบรรทัดแรกนะครับ ตำแหน่งที่ 0 ก็คือ ตำแหน่งที่ 1 นะครับตำแหน่งแรกนั่นแหละนะครับ แล้วก็บอกว่า LCD นะครับ print นะครับ print ข้อความออกมานะครับ ก็คือ print status humid แล้วก็ and temp นะครับ ตัวนี้ ในบรรทัดแรกของจอนะครับ จอตัวนี้ก็จะขึ้นเป็น status humid and temp นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ set cursor นะครับ set cursor ใหม่ LED set cursor ตำแหน่งที่ 0 บรรทัดที่ 1 นะครับ หรือบรรทัดที่ 2 บรรทัดล่างในจอ LCD นะครับ ก็สั่งให้มัน print print ก็คือการแสดงค่าออกทางหน้าจอนะครับ แสดงตัว h ออกมานะครับ h เท่ากับออกมานะครับ แล้วก็บอกว่า บวก string นะครับ ก็คือในท่อนนี้ก็จะเป็น ค่าอุณหภูมิครับก็เป็นเลขอุณหภูมิ เป็นเลขความชื้นนะครับ ตัวนี้เป็นเลขความชื้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อมาครับ set cursor ใหม่นะครับ LED LCD set cursor นะครับ ที่ตำแหน่งที่ 7 นะครับ บรรทัดที่ 1 นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่ง อยู่ประมาณตรงกลางนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับ บรรทัดล่างนะครับ เราก็สั่ง LCD print แสดงค่าออกมานะครับ ค่าที่แสดงออกมาก็เป็น t เท่ากับ นะครับ แล้วก็เป็นเลขอุณหภูมินะครับ เลขอุณหภูมิ แล้วก็มี c ต่อท้ายนะครับ ก็เป็นแสดงค่าอุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ได้สั่ง delay ที่ 5,000 นะครับ 5,000 ประมาณ 5 วินะครับ แล้วก็สั่งเป็น LCD clear นะครับ เพื่อให้มันล้างค่า แล้วก็แสดงขึ้นมาใหม่นะครับ ทุก 5 วิ 5 วินะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอัปโหลดขึ้นไปดูนะครับ ก่อนที่จะอัปโหลดครับเช็คพอร์ตนิดนึงนะครับ ว่าตอนนี้ Arduino เราต่ออยู่ที่พอร์ตใดนะครับ อย่างของผมต่ออยู่ที่พอร์ต COM10 นะครับ ก็เลือก COM10 แล้วก็ compile นะครับ compile ก่อนแล้วก็ อัปโหลดเลยนะครับเดี๋ยวผมกดอัปโหลดเลยแล้วกันครับ เรามารอดูสังเกตตรงนี้นะครับ ที่บอร์ด Arduino นะครับ ว่าค่าจะเปลี่ยนตามที่เราต้องการไหม อ่ะขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ ก็จะเป็นบรรทัดแรกนะครับ บรรทัดบนสุดก็ขึ้น status humid and temp นะครับ ด้านล่างก็เป็น h เท่ากับ 58.0% นะครับ t เท่ากับ 34.0 C นะครับ ก็บอกได้ว่าห้องนี้นะครับมีความชื้นนะครับอยู่ที่ 59.0% นะครับ แล้วก็อุณหภูมิห้องตอนนี้ก็อยู่ที่ 34 องศาเซลเซียสนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ คงจะไม่ยากนะครับสำหรับการต่อ โมดูลนะครับ DHT11 นะครับ เพื่อวัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ และแสดงค่าออกทางจอ LCD นะครับ ก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ก็คอมเมนต์แนะนำใต้คลิปได้นะครับ แต่ถ้าหากชอบและถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ และเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ